ทองคำสัปดาห์ที่แล้วนะครับ แล้วก็รวมถึงในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยก็ปรับตัวร่วง 10,000 จุดนั้นเพื่อนนับจากราคาสูงสุด all time high นะครับ ตอนนี้ก็ปรับลงมา 100 เหรียญนะครับ ตั้งแต่ราคา 2950 ตอนนี้ลงมาแบบ 2850 นะครับ ประมาณ 10,000 จุดนั้นเพื่อนก็ ถือว่าลงมาระยะประมาณ 4 ติดลบ 4% นะครับ ก็ถือว่า เป็นการพักฐานรอบใหญ่ที่สุดในช่วงต้นปีนะครับ ก็ลองไปดูนะว่าเหตุผลอะไรนะครับที่ส่งผลให้ทองร่วง 10,000 จุดนะครับ แล้วก็ในโอกาสข้างหน้าเนี่ยในอีกเดือน 2 เดือนข้างหน้า ทองจะกลับตัวเป็นขาลงเลยไหม อันนี้เราไม่รู้นะครับ มันต้องไปดูปัจจัยพื้นฐานครับ ก็ติดตามคลิปนี้ไว้เลยครับ ก่อนจะไปรับชมเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ ก็ฝากทุกการติดตามของ Investisia Academy ไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องนี้ก็มีเพื่อนๆติดตามโดยรวมทั้งโซเชียลมีเดียนะครับก็ 80,000 กว่าคนแล้วนะก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ใครสนใจอยากจะลองมาหาวิธีการเทรดนะครับ กด buy กด sell ทองคำนะครับ มีวิธีคิดยังไง SLTP ตั้งยังไง เทรดยังไงให้ได้กำไรฝากติดตามรายการไลฟ์สดทั้ง 3 รายการไว้ด้วยนะครับ ส่วนใครสนใจในเรื่องของคอร์สเรียนก็จะมีตั้งแต่ระดับผู้เริ่มต้นนะครับ จนถึงไประดับเลเวลที่ 3 ระดับ Advanced พร้อมลุยเทรดเลยเนี่ยก็ใครสนใจสแกน QR Code บนหน้าจอได้เลยครับ นะทองคำสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็เป็นสัปดาห์เรียกว่า roller coaster ได้เลยนะ เหมือนรถไฟเหาะครับ แบบว่าขึ้นสูงสุดแล้วร่วงลงมาเลย คือเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากนะครับ ยังไงก็ลองไปดูเหตุผล อะไรต่างๆ มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยพื้นฐานปัจจัยในเรื่องของทางเทคนิคก็ดี ลองไปดูกันว่าอ้าว10,000 จุดเกิดขึ้นได้ยังไงเว้ยอ่ะลองไปดูกันนะครับ สัปดาห์ที่แล้วก็เป็นสัปดาห์ ที่ มองว่าหลายคนน่าจะ ติดดอยเยอะนะครับ <laughs> อาจจะติดดอยเยอะได้เลยนะ เพราะว่าลงแบบไม่ให้ส่งให้เสียงเลยนะครับ ลงแบบไม่มีสัญญาณเลยนะ ก็ถือว่าค่อนข้าง มีความเสี่ยงสูงมากนะครับ ก็นับจากราคา all time high เนี่ยปรับลงมาก็แบบตั้งแต่ 2950 นะครับ ลงมาสุดทางจริง ๆ เลยนะ คือประมาณโซน 2833 นะครับ โดยรวมก็ประมาณ 12,000 จุดเลยนะ ถือว่าลงมาเยอะมากๆ แล้วก็เกินคาดเลยนะครับ หลักๆ ถ้าในเชิงเทคนิคเนี่ย เท่าที่ผมดูเนี่ย ทางเทคนิคตอบได้ยากครับ ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของปัจจัยพื้นฐานทั้งหมดเลย ซึ่งปัจจัยพื้นฐานทุกคนน่าจะติดตามมาเนาะเรื่องข่าวสารต่างๆนะครับ ประเด็นแรกเนี่ยมันก็จะเป็นประเด็นในเรื่องของ ภาษีนั่นแหละครับ ภาษีการที่ทรัมป์เขามีนโยบายที่จะส่งเสริมเรื่องภาษีมากขึ้นนะครับ ก็คือ tariff นั่นแหละ tariff ก็คือการตั้งกำแพงภาษีเพื่อที่จะหารายได้เข้าประเทศนะครับ อันนี้มันส่งผลต่อทองแน่นอน เพราะว่าการที่ขึ้นภาษีมากขึ้นเนี่ย มันส่งหลายอย่างมากครับ ก็ทำให้การเงินในการคลังของสหรัฐเนี่ยเขาก็จะมีเงินเพิ่มสูงขึ้นนะครับการที่มีเงินเพิ่มสูงขึ้นในการคลังเนี่ยจริงๆมันมีผลกระทบหลายอย่างมากกว่านั้นอีกนะครับนอกจากนโยบายภาษีและ ภาษีมันก็จะทำให้ประเทศอื่นเขาตั้งภาษีใส่เราด้วยนะครับอย่างเช่นถ้าประเทศไทยตั้งกำแพงภาษีใส่ประเทศลาวเงี้ยลาวเขาก็ตั้งใส่ด้วยเขาก็ต้องมีการโต้ตอบด้วยนะครับซึ่งมันก็จะทำให้สินค้าต่างๆเนี่ยมีการเพิ่มราคาสูงขึ้นต้นทุนการผลิตเพิ่มสูงขึ้นมันก็นี่แหละครับผลกระทบนะมันเลยทำให้ เงินเฟ้ออาจจะกลับมาได้นะครับเงินเฟ้อมันก็กลับมาจากการที่ต้นทุนการผลิตสูงขึ้นนะครับ แล้วก็การผลิตเนี่ย มันมีอัตราการผลิตที่เพิ่มสูงขึ้นไปอีกเนี่ย CPI PPI ก็จะเพิ่มสูงขึ้นไปอีกอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาจะคาดการณ์ในอนาคตในอีก 3-4 เดือนข้างหน้านะครับเขามองว่าอาจจะเติบโตขึ้นได้นะพวกเงินเฟ้อนะครับกลับมาอีกแล้วนะเงินเฟ้อนะไม่จบไม่สิ้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับก็ทุกคนน่าจะดูข่าวแล้วนะ เมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา ประธานาธิบดีเซเลนสกี้นะครับเซเลนสกี้ก็จะเป็นประธานาธิบดีของยูเครนนะเขาก็มี ประชุมกับทรัมป์นะครับ ซึ่ง เขาก็ประชุมกันอย่างรุนแรงแล้วนะเพื่อน แบบว่ามีปากเสียงกันด้วยนะครับเนี่ยก็เป็นอะไรที่ น่าสนใจนะอาจจะมีอะไรเบื้องหลังหลังจากนั้นอีกก็ได้นะครับเนี่ยเขาก็มีการประชุมกันเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเรื่องนี้ เขาก็ประชุมในเรื่องของการจบสงครามครับ ซึ่งการจบสงครามเนี่ยในวันนั้นเขาก็ประชุมกันว่าเราจะมีการหาทางออกได้ยังไงบ้างซึ่งยุโรปเนี่ยเขา support ยูเครนอยู่แล้วแต่ว่าอเมริกาเนี่ยบางครั้งเขาเป็นแต้มต่อครับเขาก็ต้อง ทำยังไงก็ได้ให้เกิดผลประโยชน์จากการจบสงครามได้มากที่สุดนะครับซึ่งทรัมป์เขาก็มีการตอบโต้อย่างนั้นนะครับ ก็เนื่องด้วยการประชุมครั้งนั้นแหละครับเขาบอกว่าจะจบสงครามทองร่วงสิครับรออะไรเนี่ย ก็ด้วยที่ ปัจจัยต่างๆเนาะทองอาจจะปรับตัวลงเนี่ยหนึ่งในนั้นคือสงครามจบนะครับซึ่งถ้าสงครามจบแน่นอนทองคำก็อาจจะปรับตัวลงได้นี่แหละคือสิ่งสำคัญนะครับแต่มันก็มี หลายๆนักลงทุนเขาบอกนะครับเพราะว่าตอนที่ประชุมจบเนี่ยเซเลนสกี้เขาไม่ได้เซ็นสัญญาลงแบบว่าเซ็นสัญญานะว่าจะจบสงครามแล้วก็จะมีการส่งแร่ส่งอะไรให้ประเทศที่เขาลงนามในนั้นด้วยนะครับเขาไม่ได้เซ็นสัญญาไป ก็อาจจะยืดเยื้อไปอีกนะครับในเรื่องของ รัสเซียยูเครนนะอาจจะยืดเยื้อไปอีกนะครับอาจจะไม่ได้จบเร็วๆนี้ดังนั้นทองก็อาจจะผันผวนในระยะช่วง 2-3 เดือนนี่แหละครับคงจะผันผวนคงอาจจะแบบยังไม่ได้ไปไหนมากนะครับอาจจะยังไม่ได้ขึ้นต่อไปที่ ราคา 3,000 เหรียญนะครับก็ ในสัปดาห์นี้ก็คงจะยังไม่มีให้เห็นนะ 3,000 เหรียญนะครับยังแบบไม่ค่อยมีทิศทางที่แน่นอนเท่าไหร่นะครับ อีกทั้งก็มีในเรื่องของนี่แหละครับ ข้อตกลงการหยุดยิงนะมันยังไม่แน่นอนครับเพราะว่า ก็นี่แหละครับมัน มันยังไม่มีความแน่นอนในเรื่องของทิศทางสงครามเนาะมันก็ทำให้ยากต่อการคาดการณ์ในอนาคตนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ในส่วนของสงครามระหว่างอิสราเอลกับฮามาสเนี่ยก็ ส่งผลให้ตลาดน้ำมันก็ปรับตัวสูงขึ้นด้วยนะครับเพื่อนๆก็ ให้จำไว้เลยนะว่าถ้า สงครามนะครับ มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อน้ำมันขึ้นทองขึ้นด้วยนะครับถ้าทองขึ้นน้ำมันขึ้นแบบนี้สงครามมันจะยิ่งตึงเครียดนะครับปกติแล้วถ้าเกิดสงครามเนี่ยน้ำมันขึ้นแน่ๆนะครับแต่ถ้า ช่วงไหนที่ทองขึ้นหนักๆแต่ว่าน้ำมันไม่ได้ขึ้นอันนั้นอาจจะไม่ได้เป็นประเด็นสงครามนะครับแต่ถ้าประเด็นสงครามน้ำมันขึ้นโหดเลยอย่างเงี้ยโอ้โฮ น่าสนใจมากนะครับคือแบบเสี่ยงแน่นอนนะครับ นี่แหละครับ ก็หลักๆก็จะมีหลายๆประเด็นเลยนะที่อาจจะ จบเทรนด์นะครับ แล้วก็ Fundamental ต่างๆปัจจัยพื้นฐานต่างๆอาจจะเปลี่ยนหน้านะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็ลองติดตามเลยนะ Ukraine War เนี่ยอาจจะจบไหมภายในปีนี้นะครับทรัมป์บอกว่าจะจบสงครามภายใน24ชั่วโมงตอนนั้นเขาพูดนะแต่ก็ไม่รู้ว่าปีนี้จะจบได้ไหมนะครับก็ต้องรอดูนะถ้าจบได้ทองคงไม่ได้เห็น 30,000 แน่ๆ3,000 เหรียญแน่ๆนะครับ อาจจะอยู่ประมาณทรงตัวแค่นี้แหละนะครับนอกจากจะมีสงครามตะวันออกกลางมาอีก อันนี้ทองก็จะปรับขึ้นไปอีกนะครับ ด้วยความที่ทรัมป์เขาใช้ภาษีเนาะก็อาจจะเกิดเรื่องของ inflation กลับมาก็ได้นะครับ inflation ก็เป็นสิ่งที่ส่งผลให้เฟดเขาจะขึ้นดอกเบี้ยนะครับการขึ้นดอกเบี้ยจะทำให้ทองลงนี่แหละก็อาจจะกลับมาไหมก็ต้องรอดูกัน นะครับต้องรอดู อีกประเด็นสำคัญอย่างหนึ่งก็ จะเป็นในเรื่องของ จริงๆ Bitcoin ร่วงเนี่ยมันเป็นในเรื่องของนโยบายที่ เรื่องของ Reserve Fund นะครับของอเมริกาเนี่ยเขาไม่ได้มีการอนุมัติ นะครับมันก็เลยทำให้ Bitcoin เนี่ยร่วง แต่วันนี้ล่าสุดนะ Bitcoin เนี่ยปรับขึ้นมาแล้วนะครับเพราะว่าทรัมป์เขาได้มีการดำเนินการเรื่องที่จะนำ Bitcoin เนี่ยมาเป็น Reserve Fund ของประเทศนะครับ Bitcoin ขึ้นอย่างยับเลยนะขึ้นจาก 80,000 กว่าขึ้นมาเป็นหมื่นจุดภายในแบบไม่กี่วันนะครับ คือ Bitcoin เนี่ยปรับขึ้นมาอย่างรุนแรงมากนะครับ BTC ก็ นี่แหละครับเนี่ยดีดขึ้นมาเลยนะภายในไม่กี่วันนะครับ สุดยอดเลยนะก็ Bitcoin ก็น่าจะไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆเลย อันนี้แหละครับ Tariff นี่แหละครับ Tariff ก็ส่งผลให้อาจจะมีเงินเฟ้อปรับสูงขึ้นได้นะครับ คนตกงานเยอะขึ้นนู่นนี่นั่นนะครับมันก็หลายอย่างนะ ก็จะเป็นเรื่องของ Tariff นี่แหละ ส่วนในเรื่องของเงินเฟ้อสูงขึ้นก็อาจจะทำให้การขึ้นดอกเบี้ยอาจจะปรับเข้ามาได้นะครับ นี่แหละครับก็จะเป็นหลักๆนะทองคำร่วง 10,000 จุดเนี่ย มันก็เป็นมาจากในเรื่องของ สงครามที่อาจจะมีการจบลงนะครับแล้วก็ในเรื่องของนโยบายดอกเบี้ย นะครับนโยบายดอกเบี้ยด้วย ปีทองก็ร่วงยาวๆเลยนะครับ สำหรับ ในอนาคตสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์หน้าก็ มองว่าทองจะกลับขึ้นมาได้ไหมมันก็ต้องดูปัจจัยหลายอย่างนะครับหลักๆเนี่ยผมจะดู Time Frame Day ก่อนเลยคือ Day ตอนเนี้ย คาอยู่แนวรับแล้วนะครับ คาอยู่แนวรับ2855นะ ก็ยังไม่มี pattern การกลับตัวนะครับถ้าทองจะกลับขึ้นต่อเนี่ยอย่างน้อย Day จะต้องปิด bullish ก่อนนะครับอย่างเช่นช่วงจังหวะที่ทองมันร่วงอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะต้องมีแท่ง Day เนี่ยปิด bullish ด้วยนะครับเนี่ยแบบนี้มันจะถึงให้ กราฟทองเนี่ยไปต่อได้นะครับซึ่งวันนี้ยังไม่มีนะครับก็ต้องรอดูว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยจะสามารถปิด bullish ได้ไหมเพื่อที่จะให้วันถัดๆไปเนี่ยมีแรงซื้อส่งต่อในแท่งถัดๆไปนะอันนี้ก็จะเป็นในเชิงเทคนิคนะครับ แต่ผมก็มองว่า ในนักลงทุนนะผมก็ไปอ่านหลายๆเว็บไซต์นะครับเขาก็มองว่าทองอาจจะ ผันผวนในช่วง เดือน2เดือนนี้นะครับเพราะว่าแนวโน้มของสงครามเนี่ยมันยังไม่มีที่แน่นอนว่าจะจบลงไหมนะครับก็ต้องรอติดตามข่าวสารกันต่อไปนะครับ นี่แหละครับก็จะเป็น เหตุผลต่างๆที่ส่งผลให้ทองคำนะครับร่วงปรับตัวลง 10,000 จุดนะเพื่อนๆก็ลองติดตามข่าวสารให้ดีนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะพลาด เพราะว่าบางทีเนี่ยปัจจัยพื้นฐานมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับเราก็ต้องกลับหน้าในการเทรดด้วยอย่างเช่นช่วงนี้ เทรด buy เริ่มยากแล้วนะ <laughs> มันก็ต้องเริ่มปรับหน้าไปเทรดหน้า sell บ้างนะครับเพื่อที่จะให้พอร์ตของเราเนี่ยเติบโตแล้วก็ปลอดภัยรักษาเงินไปได้นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าใครสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์สอบถามได้เลยนะครับช่วงสุดท้ายก็ขอฝาก ทุกช่องทางการติดตามเลยนะครับของ Investisia Academy สแกน QR Code เพื่อมาจอยกลุ่มได้เลยนะครับส่วนใครอยากจะเปิดบัญชีเทรดก็สแกน QR Code บนหน้าจอเพื่อนๆได้เลยกับ โบรกเกอร์ HFM นะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นประมาณนี้ไว้เจอกันคลิปหน้า ก็ติดตามไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะสำหรับราคาทองคำนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ